นี่นะครับ อันนี้ คลัตช์เทียมนะครับ คลัตช์ออโต้เทียมนะครับ มันร่อนออกมาเป็นแผ่นนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเศษมันเยอะมากเนี่ยนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจไม่รู้ว่าลูกมันเบรกไปยังนะ แต่ว่ามันสตาร์ทติด แต่มีเสียงไม่รู้เสียงออโต้คลัตช์มันเหล็กสีเหล็กหรือเปล่านะ มันก็อาจจะลูกเบรกก็ได้นะ ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่ามัน เพราะเนี่ยมันแต่ว่ามันก็ยังมีช่องให้น้ำมันเครื่องมันเดินได้เนี่ย แต่เศษเนี่ยนะ เศษที่มันกองของมันเนี่ย คือมันเยอะมากอะ ตอนแรกกะใส่ชั่วคราวไงนี่ใช้มา3 เดือน 3-4 เดือนเองนะ คลัตช์เทียม เนี่ยทีนี้เศษมันเยอะมากเลย ไม่ตอนนี้ถ้าไม่ มันก็มีโอกาสที่ลูกมันจะเบรกได้นะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอาจจะขึ้นได้ช้าตอนรอบสูงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะเศษ ที่นอนรถทำเลยเพราะเดี๋ยวจะใช้งานไปแป๊บหนึ่งก่อน แต่มันเสียงดังแล้วล่ะ ใช้งานใกล้ๆแถวบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยเบิกชุดออโต้คลัตช์แท้และชาม ทุกอย่างอะเบิกใหม่หมดเลย แต่ถ้า ลูกมันเบรกก็ต้องคว้านเปลี่ยนใหม่ดีว่าเป็นปลอกเหล็ก เนี่ยดูเศษเนี่ยเห็นไหม เผลอๆอาจจะไม่รอดนะผมว่าเบรกไปแล้วก็ได้ แต่อาจจะแค่เป็นรอย แต่ไม่ถึงกับว่าแหวนติด เพราะมันยังขี่ได้อยู่ มันดังอ่ะ สันนิษฐานไว้ถูกจริงด้วยนะคงจะร่อนหมดอ่ะ